ตามที่กระทรวงศึกษาธิการเห็นความสำคัญของการกำหนดนโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษาเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่ต้องดำเนินการให้เกิดความปลอดภัยแก่นักเรียน ครู และบุคลากรที่อยู่ในสถานศึกษา จึงได้จัดทำแนวทางการดำเนินการป้องกันการบูลลี่ในสถานศึกษา เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานำไปขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เรามาดูบทบาทของสถานศึกษาและหน้าที่ของแต่ละคนในการแก้ไขปัญหาเรื่องการบูลลี่กันนะคะ หนึ่ง บทบาทผู้บริหารสถานศึกษาต้องเป็นกลาง เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของนักเรียน มีความโปร่งใส ให้ความเท่าเทียม เป็นประชาธิปไตย มีความรับผิดชอบ และอุทิศตนเพื่อสถานศึกษา เป็นคนที่เข้าถึงง่าย ไม่ถือตัว ทำให้นักเรียนกล้าที่จะเข้าหาและพูดคุยด้วย สอง บทบาทของครูนะคะ ก็อย่างเช่น ปลูกฝังให้เคารพซึ่งกันและกัน มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น สอนให้รับมือเมื่อโดนเพื่อนรังแกค่ะ สร้างภูมิคุ้มกันเมื่อถูกบูลลี่ในบนโลกออนไลน์ ครูควรสร้างบรรยากาศในห้องเรียนและสถานศึกษาให้เกิดความปลอดภัย มีโปรแกรมในสถานศึกษาที่สอนเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับอารมณ์ค่ะ ครูควรเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะคะ สาม บทบาทของนักเรียนแบ่งเป็นส่วนของนักเรียนที่ถูกแกล้งกับนักเรียนที่ไปแกล้งผู้อื่น นักเรียนที่ถูกแกล้งนะคะ คุณครูควรที่จะทำให้ความรู้สึกปลอดภัยนะคะ ให้นักเรียนมีที่พึ่งทางใจ เป็นที่ปรึกษาและให้ระบายความรู้สึกแย่ๆค่ะ ให้นักเรียนรู้สึกดีขึ้นก่อน จากนั้นก็ให้เรียกผู้ปกครองมาปรึกษาร่วมกัน และให้กำลังใจนักเรียนค่ะ แต่หากนักเรียนที่ได้รับผลกระทบ จนทำให้มีผลกับการใช้ชีวิตนะคะ อย่างเช่น ไม่อยากไปโรงเรียน การเรียนตกลง นักเรียนก็อาจต้องรับการประเมินรักษาจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ นักเรียนที่แกล้งเพื่อนนะคะ สิ่งที่ต้องตระหนักก็คือจะทำอย่างไรเพื่อปรับพฤติกรรมนักเรียนกลุ่มนี้ให้ดีขึ้น โดยสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนเต็มใจจะปรับปรุงตัว ไม่ต่อต้านหรือรู้สึกว่าครูตำหนิหรือบังคับค่ะ สี่ ส่วนสุดท้ายบทบาทของผู้ปกครองนักเรียนนะคะ หนึ่ง ต้องมีการสังเกตค่ะ สอง พูดคุยกับลูก สาม ตอบสนองลูกด้วยสติ สี่ ไม่กดดันลูกค่ะ ห้า สอนลูกว่าการถูกรังแกคืออะไร และทำไมถึงเกิดการรังแกกัน หก พูดคุยกับคุณครูที่สถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต้องให้ความสำคัญ ให้ความสนใจ และให้ความเอาใจใส่เป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาเรื่องการบูลลี่ในสถานศึกษาค่ะ